สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Testing, testing.
มาเด้อค่ะเด้อถึงบ้านแล้ว
Huh?
โอ๊ย
Wait.
อันสิพาเบิงรอบบ้านด้วยจ้ะจะพาไปเปิดตัวแม่ก่อนนะคะ
No, now he's upset now, we king too. <laughs>
เลย
I'll move closer.
เบิ่งเด้อจ้าเด้อเด็กน้อยมาหายายดีใจหลายอันนี้อันซุปเปอร์สตาร์อย่าไปเบิ่งเถอะ นี่แหละบ้านเน็ตบ้านเมียฝรั่งเห็นบ่
ไม่รู้ไม่โก้
ไม่ ไม่รู้ไม่โก้ยายว่าค่ะ
จากได้ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
เย้ธรรมดาธรรมดา
เบิ่งเด็กหน่อย ดีใจหลายได้มาหายายไหมจ้ะพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
เกือบ
เดี๋ยวสิพาไปเบิง อัน ฮัลโหล
Hello.
ปน ลูกเคย
Testing.
Testing testing
ไม่ต้องการความร่ำรวย อยู่ธรรมดาธรรมดา
ยายว่าไม่ต้องการความรวย อัน เดี๋ยวนี้สิพาไปดูข้างนอกเลยจ้ะเด้อไปทางนี้ไม่ได้ต้นไม้ยาสิตาย สวนยาย ถ้าชอบคลิปนี้วิดีโอนี้กดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดให้กำลังใจเน็ตด้วยนะคะ เน็ตพามาแล้วเด้อเซกา
ไปเลย ไปเลย พากันไปเลย
Bye.
เด็กเด็กน้อย
หมาไม่เห่า
เด็ก เด็กน้อยบ่เคยเห็นยูทูบเบอร์ เห็นบ่ บ้านเมียฝรั่งจังซี่ล่ะ มะม่วง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ทางนี้ด้วยจ้ะ ได้เบียร์ไปสองแก้ว รู้สึกลิ้นจะเริ่มรัวเลยเด้อ
ต้องการบอนสีไหมคะต้นละหมื่น
โอ้ย ยายว่าอยากได้บอนสีไม่ต้นละหมื่นเป็นว่าอยากหัวเท เน็ตยังไม่ได้กินด้วยจ้ะเน็ตรอ อันตาอยู่ตายังไม่เลิกงานเลยยายว่ากำลังเดินทางมาแล้วแหละ ก็เลยพา เดี๋ยวในสิพาเบิ่งบอนสียายเด้อ สิยกขึ้นรถอยู่เมื่ออื่นนี่จักต้นสองต้นพุ่นนะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เบิ่งเบิ่งรถ
Sit.
ผู้ใดสนใจติดต่อผ่านเน็ตเลยจ้ะเด้อ
ร้อนบอนบอน
Lay.
สิ
ไม่
มายกเอาดอก
อย่าเด้อ
ยายว่าอย่าเด้อ
ร้อนบอนร้อนบอนร้อน
สวัสดีค่ะยังอ่ะ
ค่ะรารา
ต้องการรู้จักยายบ่ หาผู้บ่าวให้ยายด้วยเด้อ
โอ้ย
Oi.
รู้สึกว่าช่องนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเด้อบัดเนี่ย
นู่นเลยดอกไม้เซียนนี่แหละ
โอ้ย อันลูกเขยว่าสิลักตัดต้นนี้แม่ย่าอยู่บัดทีนี่
ไม่ต้องรัก
กับ
มีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งขุดไปโลด
ไหน
นู่น
Cut tonight, tomorrow she not have.
บอก She say have the small one, no need to cut.
Ah, okay.
อันหนึ่งนะ
แม่ย่าก็ได้ ว้าวจ้ะเบิ่งเอารถมักคือลูกเขยได้เดี๋ยวนี้ต้นไม้ล้อมไอ้ล้อมบ้านล้อมเมียงอยู่หาทางเข้าบ้านก็บ่พ่อบัดนี้
แม่ ดอกไอ้นี่เขาเอิ้นว่าดอกหยังนะลืมละ
จ้ะ
ดอก จำได้แต่ว่าไม่
เนสซี่ลงคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงคลิปตอนพ่อใหญ่มาเนาะจ้ะ ตามา
ชื่อยายด้วย
อัน อานุเพื่อนเน็ตด้วยจ้ะหลังผุน
แล้วก็เพื่อนน้องฝนด้วย
ก็เพื่อนของน้องฝน
ดอกโป๊ยเซียนโป๊ะ
อัน
โป๊ะเอ้ยโป๊ย
นี่เลยจะบ้านเน็ตไม่ได้ดีไม่ได้อะไรมากมายเลยค่ะ อย่าคิดว่าเน็ตจะมีบ้านหลังโตแต่ก็ภูมิใจเป็นบ้านของเราเนาะไม่ได้ของเขา ก็ถือว่าเป็นสมบัติของตัวเอง เน็ตสิมาต่อเติมใหม่อยู่จ้ะปีหน้านี่แหละ
น้องหมาเป็นไดอ่ะ
อันสามีของเพื่อนเน็ต ท้องฟ้าเมียเดี๋ยวเน็ตสิให้เบิ่งท้องฟ้า
เป็นหนัง
มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
ร้อนร้อนร้อนเป็นร้อน
อันข้างหลังก็มีแต่ไม่แต่นี่เสียงคนกรีดยางอยู่เห็นบ่
ป้าเจี๊ยบ
ก็ได้
นั่นเอง
เซกาส่วนมากก็จะทำสวนยางพารา
เพราะว่าได้เงินเยอะ
ฮะ ก็ยังว่านี่เด้ ก่อน ลูกสาวก็ได้
ได้และทราบว่าได้เอา5 บาทก็ได้
ก่อน
<laughs>
หาเซลคิดฮอดบ้านอันบ้านเก่าหลาย พ่อว่าพรุ่งนี้อยู่กับยายเถอะไม่ต้องไปวันบ้าวันบ้า
ไอแทน
จะได้น้ำหลายๆเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ไอปีมานี่ หลงคุณ
ผู้ใด
ไอปีอ๋อไอปูดำใช่ปะเออใช่ใช่ใช่ไอปูดำ
มา
เอ้ยไอแก้ม
โอ้ย เพื่อนน้องทาย You okay?
I'm okay.
You sure?
สบายสบาย
สบาย
You want a bed?
No, it's not hot. But you want me to be like an ice cube?
Mosquito.
Wait.
ยุง
ไอ้มันสิมืดแล้วเน็ตว่าเน็ตสิถ่ายได้บ่เนาะแมลงนี่ตอนอันพ่อใหญ่
ถ่ายได้
กิน
หันยาเปิดไฟ
พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งซิมบ้า
กับแม่ ดี
อย่าได้ไปแคร์ว่าเราจะอยู่ในบ้านหลังเล็กหลังน้อยขอแค่สบายใจในการ
มันเรียก
ได้อยู่ด้วยจ้ะบางคนก็ว่าโอ้ยเมียฝรั่งขี้นกเมียฝรั่งขี้สามีกระจอก อยู่บ้านซมซ้อ หาให้ได้คือเขาก่อนนะค่อยเว้า
เราอยู่มาตั้งแต่น้อยๆนู่น
แม่เน็ตแม่เน็ต
เนาะอยู่มาตั้งแต่น้อย
เบิ่งเบิ่งคนกรีดยาง ถ้าอายก็คงจะไม่กล้าถ่ายให้เบิ่งหรอกจ้ะไม่อายก็เลยถึงได้ถ่าย
ลองยืนขาเดียว
นั่นน่ะ เริ่มมืดแล้วตายังไม่มาเลย
อาจุนนั่งบ่มาเลย
เพราะว่าตาจุนยังไม่มาเลยเริ่มมืด เฮาสิอายเฮ็ดหยังแม่จ้ะ พูดถึงน่ะ ถึงจะอยู่บ้านน้อยบ้านใหญ่ก็อย่าอาย บางคนก็ว่าโอ้ไม่กล้าเปิดเพราะไม่ได้ว่าไม่ได้กล้าเปิดเพราะยังไม่มีโอกาสได้มานี่ได้มาแล้วนึกถึงเปิดด้วยจ้ะ บ้านที่เน็ตอยู่ เซกา อันที่ว่าคนที่ว่าเป็นตาอายก็คือบ่มีค่ะล่ะถึงต้องอายคนที่มีแต่ว่าหลังเล็กเขาไม่อายหรอกจ้ะหลังเล็กหลังใหญ่ก็บ้านเจ้าของ อัน จานดาวเทียมนี่เน็ตติดตั้งแต่ น้องฝนน้องไทยอัน 7-8 ขวบ นี่เลยจ้ะบ้านนี้ก็ประมาณ นี่เลยจ้ะไม่มีอะไรหรอกต้นมะม่วงยาย มาเลย ผู้ใดหัน
ลูกประยุทธ์
โอ้ย แต่ ตาคือบ่มาอยู่ คลิปนี้นะก็ไม่มีอย่างดอกเน็ตผ้ามาดูบริเวณบ้านด้วยจ้ะสวนดอกไม้ยายเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปกินเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยก่อนรอตาก่อนจ้ะรอ สามีคุณยายก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกัน ตอนคลิปกิน แต่ตอนนี้ก็เริ่มมึนๆแล้วแหละได้เบียร์ไป2 แก้วแล้ว ซิมบา อีนอบ แกจะชอบต้นไม้ดอกไม้เหมือนลูกเขยแกมากปลูกได้ย่ายเน็ตนะเบิงเน็ตสิพาไปเบิงไอ้บัว บัวอันนี้แก ที่เขาว่าอะไรนะ บัวสีบอกเบิงโหลดเอา
สีไม่ใช่เหรอ
บอนสี อันนี้ต้นอันนั้นต้นอะไรอ่ะ
Sit.
ต้นละ50,000
Sit.
นี่แต่บอนสีเด้อค่ะ ม่วงนี่ อ๋อ ว่าจังได พูดน่ะ พูดน่ะ เอาเด้อค่ะเน็ตฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอคลิป ตอนเย็นนะจ๊ะเด้อ
เสียงเลยแต่จุดนี้ไม่ได้ยินเมื่อกี้แว่ว
สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย